ที่ไหนครับพี่ตรงนี้
ตรงนี้คือน้ำตกตาดเหือง
ตกตาดเหืองแบบ
เป็นน้ำตก ที่ อยู่ระหว่าง พรมแดนไทยลาว นะคนละครึ่งเลย
พี่ตอนขึ้นดังเด้อ ตอนขึ้นทำยังไง
แล้วก็มีน้ำเยอะตลอดทั้งปี ฉะนั้นพอมันน้ำเยอะปุ๊บเนี่ย ตะไคร่น้ำมันจะจับตามโขดหินฉะนั้นการเดินการอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังลื่น ยิ่งช่วงนี้
หน้าฝน
แบบนี้น้ำเยอะ เพราะคำว่าตาดเนี่ยหมายถึงว่าคือใหญ่
ตอนนั้นไป
ตาดหมายถึงไงป่ะครับ ตาดต้นอย่างเงี้ย
พอขึ้นมาแม่งนอน
ท้องเนี่ยคือตาด
อาบแดด
โอ้ข้าวเหนียวเราไปไหนอ่ะ เรากินกับน้ำตกหน่อย
ได้
คนป่าไปอยู่ทำไมตรงเนี้ย
คนป่าหรือคนบ้า
ตรงเนี้ยใต้น้ำตกตรงโน้นน้ำตก
อันไหนใต้พี่
เนี่ยตรงนี้ไปใต้น้ำตก
อันนี้เหนือคืออะไร
ก็คือน้ำตก
เป็นลำน้ำมาเฉยๆเป็นลำน้ำมาเฉย
อ๋อเหรอ
ไอ้ครับเรียนน้ำตกครับไอ้
มันก็อยู่ข้างล่าง ข้างล่างมาก ลาวนะครับพี่น้องฝั่งนู้นคือลาว
อันนี้คือ เป็น
ใช่
สันปันน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมชายแดนไหม
ชายแดนชายแดนชายแดน
ใช่
สู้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  โอ้
หมดเลย พี่ตั้งใจมารอเธอเลยนะเนี่ย
มาแล้วไป
ไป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 
พี่ตั้งใจมารอเธอเลยเนี่ย
มามามาบุกบุก อึดใจเดียว ใจละใจละ
ไอ้อุ้มผมนะครับ
ถอดแล้วนี่
1428
ภูก้งภู
หาพี่ครับ 1428
นี่14281
นี่ครับไอ้1428อันนี้1408
108มา
ครับ หมายเลขหานี่ครับ พูดครับ
บ้านลมเก้า
ครับบ้านลมเก้า